มามามาพี่น้องมากินเมียง
แซ่บคักๆพี่น้องเอ้ยยังเผ็ดกันสิตายทั้งแนวแล้ว
จับหน่วยหนวเมียงทั่วแห้ทั่วแห้ขึ้น
ผู้ใดเป็นผู้ตำ
อันนี้แม่กง
คอยละตำ
แต่ว่าหั้งตำเอาเจ้าของกับเพชรเอง
ใจหน่อยๆใจหน่อยๆเพียงไหนไม่เผ็ดคัก
หน่วย เอาจับหน่วยมันขึ้นจับหน่วยมันขึ้นสิเพิ่นไง
ใส่จักหน่วย
โอ้จับจับเออ
ใส่บักพริกจักหน่วยอืม
หน่วยใหญ่ขนาดนะ
เนาะอันนี้บักอันเมียงบักทั่วเฮีย
โอ้ยยำบ่ได้
เมียงโบราณโบราณเด้อพี่น้องนี่
มันสั่งตัวคักเถอะ
โอ้ยถ่ายสิมันใหญ่หยังดอก
ถั่วแฮ
มันบ่สม
คันภาษาไทยเขาเอิ้นว่าจั่งใดภาษากลางไหมเขาเอิ้นว่าจั่งใด
หมูข่อยแฮงบ่ฮู้จักคัก
เออ
เจ้าจะพูดสิลูก
เอาไงเลยเผ็ดคักปัน
ถั่วแฮพี่น้องบ้านเฮาเอิ้น
นายยังแหแอปเปิลบ่
ถั่วแฮ
ขอความคำคอมเมนต์ไปยังดี
ฮะ
ภาษากลางเขาเอิ้นหยัง
เขาเอิ้นหยังฮะฮะเขาเอิ้นว่าจั่งใดพี่น้อง
บ่พริกเป็นห่อหลายจังหวัดบ่แซ่บเนาะเผ็ดแม่มันดี
ภาภาษากลางภาษาไทยกลางเขาเอิ้นว่าจั่งใดแต่ว่าภาษาทางทางบ้านนาแพงพี่เอิ้นว่าบักถั่วแฮกินเมี่ยง
ใส่หน่อยๆ
นี่ตำแจ่ว
เออจะมันกินหลายครับคนหยังก็กินเผ็ดบ่ได้
แจ่วก็ยายกงเป็นผู้ตำมาแต่ว่าก็เจ้าของก็เผ็ดเองเพิ่น
แก้วก็ยำบ่แหลก
อืมเผ็ดคักคัก
กินเผ็ดบ่ได้บักพริกปลูกเองบ่
เออบ่ลูกต้องเข้มเนาะ
บักพริกปลูกเองบ่
คิดซื้อ
เอาไปซื้อ
โอ้บักพริกซื้อ
ซื้อเป็นถุงเลยแม่ครู
มันก็เลยอันนี้เนาะมันก็เลยเผ็ด
ซื้อเป็นถุงก็เฮ็ดแบบอย่างนี้เลยขาย
อืมมามาพี่น้อง
มักแปบบ่มีเนาะค่ำ
ฟังแห้งแห้งเผ็ดแห้งแซ่บแม่นบ่
อืมอืมเอากินเร็ว
อืม อ่ะโอ้ยจะเป็นใจหน่อยคือยายกงนี่เพิ่นมักบักสมมักกินบักสมบักแซว
เจ้าคือคน
ๆไปต้มหอยไว้ไหนบ้าง
หืม
โอ้ยเจ้าของไปเฮ็ดพ่อคือบ่มากิน
ตำแก้วก็แม่นตำคือถือของครับ
ตำแก้วก็คือแก้วบักกอกตัวนี้
เดี๋ยวกรอบด้วยครู
อืมจะมันว่าที่แรกเห็นที่แรกว่ามันก้อยอั่นกุ้ง
เอ๊ะเอ๊ะเอ๊ะน้ำเวียคือดำดำน้ำหมูกรอบเนาะ
คันมันก้อยกุ้งสิมันคักเนาะ
ก็มันดำน้ำแก้วลูก
สีสันไหมหน่วยนี่มันแก่ค่ะมันแกงสิได้กินในมัน
ที่แรกว่าให้เพิ่นก้อยก้อยปลาซิวมานอนบ่กินบ่
อันนี้อ่อนเด้อพี่น้อง มันเป็นบัก
เกษตร
บักถั่วแห่พันธุ์
ของเกษตร
แบบดีคักเนาะ
พันธุ์ใหญ่
อืม
ต้นใหญ่ปานใด
พันธุ์เกษตรติ
อืมอืม
บ่เห็นนี่
ยายเหลียวพันธุ์เกษตร
ตัวแห่เกษตร
แบบใหญ่ปานใดคู่มาได้ดีคักแท้
นี่ เนาะ
อืม
อืม
โอ้ยถามหาแต่กัน
ปลาแดกก็แซ่บเนาะปลาแดกเฮ็ดเองบ่
ประเดี๋ยวเก่าตั้งแต่ได้ร้อยปีแล้ว
ว่าตามหอดอย่างนี้เลย
อืม
ใจประเดี๋ยวก็น่าก็มาใจยันว่องดาธรรมดาบ่ใจเด้
ยายกง ทำมาสู่กินพี่น้อง
ว่าตำกินเมี่ยงบ่ใส่ปลาแดกใส่หอมหัวแดง ใส่หัวตะไคร้หัวข่ามีซอยลงไป
อาจจะนั่นแม่
แล้วจังว่าบ่มีจังแนว
เนาะ
แม่นี่ก็มาเอามา
มะขามเปียก
บ่มีจังแนวหัวไข่
ใส่หอมแดงสิคักเนาะ
เอาอันนั้นบ่ติ้วเขาบ่
กินเมี่ยงมันต้องกินข้าวนำเด้มันจั่งบ่แสบท้องเนาะ
หุงข้าวเรือนคืออยากกินข้าวผัดเลย
แมวว่าใจไปผักแนวแมวมันคน
อืม
เจ้า
ซื้อ
พู้น
เก่าบ่เจ้าใหม่
แตงโมก็มาขายพี่น้อง บ้านเฮาบ่จักอึดแนวอยู่แนวกิน จ้า แต่ว่าก็บ่ได้ซื้อดอกพี่น้องค่ากินเมี่ยงอยู่
นี่เราคือบ่เปลี่ยน
ปลาแดกคืออยากออกขมจักหน่อยยายกง
ใส่
ยังบ่ว่างตัว
แม่นบ่
เดี๋ยวไปเอาติ๊บเขาใหม่ตั้งกันนะ แต่น้ำก็บ่อาบเลย
เพิ่นเฮ็ดแก้วในบักกอก
บ่เรียกบ่อยากคู่บ่เรียกคู่
แม่นอยู่
อืมอืม
กอง
ลูกบ่ได้ไปเฮ็ดอยู่เดียว
แก้วจังซี่บ่คือพ่อว่าสิเขาไปกับมาล่างเมท่อง
แก้วโบราณบ่
หน้าอีติงข้องอะอืม
โอ้ยฟังเอ้ย
จีปิ้งปลาขาวแม่แซ่ บไปสั่น
กี่ใหม่ๆสดๆคู่บ่มีแนวมาเปรียบ
เอากี้ปลาแดงบ่
จีปลาขาวหน่อย
มีปลาขาวน้อย
อืม
มาล่างมีท้องเพิ่นว่าสิสู้แก้วกูแล่แหล่ดำๆเพิ่นว่า
เออ
มีแปรเพิ่นวางใส่แต่บักขามสุกเพิ่นว่า
เนาะ
มันได้แดงจริงๆงาม มาละปิ้งปลาขาวขึ้นโอ้ยมากินบาดเย็นมันแสบคักพี่จะว่าเขาห่อหน่อยว่ามันไปจังสั่น
มันแก่ ห่อใหญ่ๆมันจังมันกินแซ่บมันต้องห่อใหญ่ๆจ้ะ
มันกินแสบไหมครูโอ้ยขอรออันซ่อนความแสบ
อืมในก็หวานแซ่บ
เอ้า
อืม
อันนี้เขาแบบเขาแบบบ่เย็น เขาแบบมาไหม
อัน
เขาอันนี้ตัวนี้เขาอันไปจังหัน
บ้านนี้กูโอนโอนมึงเอามาไว้ไปขาใจน้อเดี๋ยวไปขาใจน้อพุ่นน่ะมึงเอามากินข้าวขาที่นี้สิเฮ็ดเป็นว่าซั่น
อืมพี่น้องอืม
ลูกลาปลาแดกขมบ่ลูกครับ
แต่ขมจังหน่อยเนาะ
เนาะปลาแดกเกี่ยวว่าแต่แต่หึง
โอ้ปลาแดกเก่าแห้งโพด
โอ้ยเก่าแบบบัก้
โอ เด็ดหาหก
มีแนวเปลี่ยน
แต่ว่าเขาว่าการกินปลาแดกนี่ต้องให้มันข้ามปีซะก่อน ต้องให้มันเป็นปีซะก่อนจั่งปลอดภัย
ธรรมดาบ่กินได้ครู่
อืม
มันยามมึงว่าบ่ใส่ปลาแดกก็ใส่
ในมัน.